ไม่ต้องเช่าให้เสียเวลา จ่ายเพียงเดือนละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ก็เป็นเจ้าของได้แล้ว กับอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น ขนาด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตร เรามาดูรีวิวด้านในกันค่ะ นี่จะเป็นภายในนะคะ เปิดประตูเข้าไปค่ะ ชั้นล่างนะคะ จะเจอห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ เราจะปูกระเบื้องชิดเพดานเลยค่ะพร้อมสุขภัณฑ์อย่างดีเลยนะคะ เปิดประตูด้านหลังไปค่ะ ภายในบริเวณด้านหลังนะคะ จะมีมุมซักล้างค่ะ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว้างมากเลยนะคะ ต่อไปไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ ขึ้นบันไดไฟนะคะ ไปเจอห้องน้ำด้านนอกนะคะ และจะมีระเบียงด้านหลังค่ะ ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นสองนะคะ เหมือนกันค่ะปูกระเบื้องชิดเพดานค่ะ พร้อมสุขภัณฑ์อย่างดีเลยนะคะ ต่อไปเป็นห้องนอนชั้นสองนะคะ ภายในห้องกว้างมากเลยนะคะ ห้องนอนชั้นสองจะมีห้องน้ำภายในตัวค่ะ มาดูกันค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ กว้างมากเลยนะคะ มีสุขภัณฑ์อย่างดีพร้อมฝักบัวเลยนะคะ อาจจะมีระเบียงค่ะ ไว้เปิดรับลมเย็นๆด้านหน้าตึกได้เลยนะคะ มองเห็นถนนด้านหน้าเลยนะคะ ส่วนนี้เป็นระเบียงด้านหลังนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นห้องนอนชั้นสามนะคะ จะมีสองห้องนอนนะคะ ห้องแรกอยู่ด้านหลังค่ะ อืม มีหน้าต่างไว้เปิดระบายอากาศอีกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นห้องนอนบริเวณด้านหน้าค่ะ จะคล้ายๆกับชั้นสองนะคะ มีห้องน้ำภายในตัวค่ะ ภายในห้องน้ำก็กว้างมากเลยนะคะ สุขภัณฑ์อย่างดีค่ะ พร้อมกับมีระเบียงด้านหน้าค่ะ เปิดรับลมเย็นๆ ตรงนี้จะเห็นมุมสูงหนึ่งนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่เช็คเครดิตบูโร ผ่อนครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด รับโอนกรรมสิทธิ์ทันที ตั้งอยู่บริเวณแยกดงป่าสัก อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่